พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เรื่อง ผลของการกระทำที่ทำได้เหมาะสมกับเวลา ภิกษุทั้งหลาย การสี่ประการนี้ อันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบ ให้เป็นไปโดยชอบ ย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับ การสี่ประการเป็นอย่างไรเล่า คือ หนึ่ง การฟังธรรมตามกาล กาเลนะธัมมัสสวนัง สอง การสนทนาธรรมตามกาล กาเลนะธัมมสากัจฉา สาม การทำสมถะตามกาล กาเลนะสมโถ สี่ การทำวิปัสสนาตามกาล กาเลนะวิปัสสนา ภิกษุทั้งหลาย การสี่ประการนี้แล อันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบ ให้เป็นไปโดยชอบ ย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อฝนเม็ดใหญ่ตกบนภูเขา น้ำไหลไปตามที่ลุ่ม ย่อมยังซอกเขาลำธารและห้วยให้เต็ม ซอกเขาลำธารและห้วยเต็มแล้ว ย่อมยังบึงน้อยให้เต็ม บึงน้อยเต็มแล้ว ย่อมยังบึงใหญ่ให้เต็ม บึงใหญ่เต็มแล้ว ย่อมยังแม่น้ำน้อยให้เต็ม แม่น้ำน้อยเต็มแล้ว ย่อมยังแม่น้ำใหญ่ให้เต็ม แม่น้ำใหญ่เต็มแล้ว ย่อมยังสมุทรสาครให้เต็ม แม้ฉันใด การสี่ประการนี้ อันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบ ให้เป็นไปโดยชอบ ย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับ ฉันนั้นเหมือนกันแล